และในตอนนี้ก็ได้มาลองขับนะครับ เจ้าแมวประกอบไทยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น GT สีดำแล้วก็คลิปเหลือง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในรุ่นของ Ultra คาดว่าวันนี้ที่ทดสอบจะเป็นรุ่น Ultra ซะส่วนใหญ่รุ่น Pro เนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าต่างกันที่ออปชันอย่างเดียว แบตเตอรี่ต่างๆตอนนี้เท่ากันหมดแล้วนะครับ ก็คือวิ่งได้เนี่ย 480 นะครับ ส่วนตัวที่เป็น GT วิ่งได้ 460 แบตเตอรี่แบบเดียวกันคือ Iron Phosphate วันนี้เราจะไปลองขับดูครับ การทดสอบนะครับ เจ้าเหมียวไฟฟ้าประกอบไทยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่าที่เราสตาร์ทจากที่โชว์รูม GWM Iconic ที่รามอินทรา ตอนนี้ก็ขับมาที่นี่ครับ ร้านคาเฟ่แห่งนี้ครับเทนารี่นะที่อยู่แถวๆสระบุรีไม่ได้ไกลมากนะระยะทางประมาณ 100 โลนิดๆไปกลับก็ประมาณ 200 โลกว่าๆบวกๆทีนี้feeling การขับขี่เนี่ยแตกต่างจากแมวเก่ายังไง เพราะผมเนี่ยเป็นลูกค้าของ ORA Good Cat รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ คือเป็นรุ่น Ultra 500 แล้วก็เป็นสีเขียวพิทาชิโอด้วย จะมีความแตกต่างอย่างไรนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ชัดเจนมากที่สุดเลยนะเรื่องแรกก็คือการขับขี่เรื่องของการตอบสนองของคันเร่ง มันจะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกคือการแตะคันเร่งครั้งแรก แล้วรถจะมีการตอบสนองหรือ response จะบอกเลยว่ารุ่นใหม่หรือรุ่นที่ประกอบไทยแล้วเนี่ยมีความตอบสนองได้เร็วกว่า คือเรียกว่าคันเร่งเนี่ยจะมีความหน่วงหรือมีความ delay น้อยลง ไม่ว่าจะโหมดใดก็ตามนะครับ การ delay น้อยลงนะครับ แต่ความนุ่มนวลหรือความเนียนของเขามากขึ้น คือเร่งไปเนี่ยการกระชากหรือการกระตุกหรือฉุดเนี่ยน้อยลง ควบคุมรถง่ายเป็นมิตรต่อการขับขี่ ไม่ได้กระชากมากเหมือนตัวก่อนเรียกได้ว่าขับง่ายขึ้นดีกว่าครับความรู้สึกผมรู้สึกว่าความสปอร์ตมันอาจจะน้อยลง แต่มันทำให้ขับแล้วสะดวกสบายมากขึ้นในเรื่องของอัตราเร่งการตอบสนองของคันเร่งนะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของช่วงล่างช่วงล่างแน่นอน จากที่เราทราบมาดีว่าแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เป็นระบบไอออนฟอสเฟตแล้วมีน้ำหนักมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยปรับสปริงให้มีความสูงขึ้นจากเดิมแต่ไม่ได้เปลี่ยนค่า K ในเรื่องของความ comfort หรือความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผมต้องบอกว่าเล็กน้อยนะไม่ได้เยอะมาก คือยังมีความ เกาะเกาะหนึบๆอยู่เหมือนเดิม ซึ่งต้องบอกว่าออร่าตัวก่อนหน้านี้เขาจะมีความตึงตัง ช่วงล่างจะค่อนข้างแข็งตึงตังเลยแหละแต่ตัวเนี้ยเขาจะมีความตึงตังน้อยลงเล็กน้อย สรุปคร่าวๆนะครับเรื่องของคันเร่งเรื่องของสมรรถนะต่างๆเนี่ยไม่แตกต่างกันมากจะแตกต่างที่การตอบสนองของคันเร่ง และอัตราเร่งที่มันจะค่อยๆขึ้นไม่กระชากเหมือนตัวเก่า ส่วนช่วงล่างนุ่มนวลขึ้นเล็กน้อยครับ และนอกจากนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเรื่องของสมรรถนะต่างๆนะภายในโดยเฉพาะรุ่นสีเขียว Pistachio นะครับในตอนนี้สามารถจะซื้อได้ทั้งรุ่น Pro และรุ่น Ultra นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะซื้อได้ในเฉพาะรุ่น Ultra เท่านั้นที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะแต่ตอนนี้รุ่น Pro ก็ซื้อได้แล้วมีครบทุกสีแล้วนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปที่รู้สึกว่าน่าเสียดายนะครับนั่นก็คือคอนโซลเดิมตรงนี้เขาจะเป็นอุ้งเท้าแมวปักตรงนี้ซึ่งมันมีความน่ารักสามารถตกใครได้หลายคนโดยเฉพาะผมเนี่ยผมซื้อเพราะผมเจออุ้งเท้าแมวตัวนี้ผมรู้สึกสีนี้ใช่เลยแม้ว่าผมน่าจะหน้าโหดขนาดนี้แต่ผมก็เลือกสีนี้เพราะมันมีอุ้งเท้าแมวว่าผมเป็นทาสแมวนะครับ ความที่เปลี่ยนไปคือตรงนี้คอนโซลตรงนี้ของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นตัดตรงแล้วก็มีปุ่มเกียร์ใช่ไหมเท่าที่รู้แล้วก็จะมีเป็น wireless charge ตรงนี้ซึ่งสำหรับรุ่น500มีนะแล้วก็จะเป็นช่องวางของกระจุกกระจิกเล็กน้อยแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่ตรงนี้ยกขึ้นมาเป็นคอนโซลใหญ่อ้วนๆอย่างนี้เลยนะแล้วตรงนี้ไม่มีใช้งานไม่ได้นะครับมีที่วางแท่นชาร์จอย่างเดียวแล้วก็เป็นที่เปิดของซึ่งตรงนี้พอๆกับของเดิมเขาไม่ได้ใหญ่มากแอบเสียดายที่ว่าตรงนี้เขาน่าจะมี เป็นอีกชั้นหนึ่ง layer ไว้ให้เราแบบวางของอะไรได้บ้างก้อนตรงนี้มันใช้อะไรไม่ได้เลยถัดมาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกก็คือมี USB แบบ Type A และ Type C มาให้ทีนี้เรามาดูความแตกต่างแน่นอนครับเกียร์อยู่ตรงพวงมาลัยแล้วซึ่งเกียร์เนี่ยจะทำงานง่ายๆเลยครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเปิดไฟสูงไฟต่ำแล้วก็เป็นที่ปัดฝนซึ่งตอนนี้การเปิดไฟหายไป การเปิดปิดไฟรถยนต์เนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่จอหมดแล้วแล้วก็ปุ่มตรงนี้ที่เมื่อก่อนมันจะเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับตอนนี้ก็หายไปซึ่งมันจะย้ายมาอยู่บนหน้าจอเช่นเดียวกันและขณะเดียวกันตรงนี้ที่บอกว่าคอนโซลที่มันปรับใหม่เนี่ยปุ่มเบรกมือไฟฟ้าแล้วโตโฮก็ย้ายมาอยู่ที่หน้าจอให้ดูที่หน้าเมนูนี้นะครับกดไปที่รูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันเราก็เลือกมาที่ควบคุมรถแล้วก็จะเป็นโหมดพวงมาลัยนะครับเบาสปอร์ตสบายแล้วก็ตามแต่ตัวนี้ ฟังก์ชันหยุดรถนี่คือ auto brake hold มาอยู่นี่แล้วเปิดปิดที่ตรงนี้ ใครที่ชอบเปิดปิดบ่อยก็จะลำบากหน่อยนะส่วนเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ มันจะเป็น auto เวลาเข้าเกียร์ P มันจะเบรกให้ auto อยู่แล้วสมมติว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้คาดเข็มขัดถ้าเกิดคุณเข้าเกียร์แล้วจะเร่งออกไปเนี่ยเบรกมือไม่ปลดให้นะครับคุณจะต้องคาดเข็มขัดเท่านั้นถึงจะเข้าเกียร์แล้วขับออกไปได้ไม่งั้นคุณก็ต้องมาปลดที่หน้าจอแต่โหมดที่ทันสมัยขึ้นมาหน่อยนึงสะดวกสบายขึ้นมานิดนึงก็คือโหมด N ครับจอดเกียร์ว่างสามารถติ๊กตรงนี้แล้วดับเครื่องได้เลยสบายไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยถัดมาเป็นเรื่องของโหมดการขับขี่ที่มีเพิ่มขึ้นสำหรับตัว Ultra และตัว Pro เนี่ยเขาจะเพิ่มตัว Eco Plus ตัวเนี้ย เป็นการขับขี่ที่ประหยัดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเปลี่ยนเรื่องของระบบแอร์ให้เบาอะไรต่างๆแต่เขาจะปรับแอร์ให้เบาลงอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆคือเขาล็อกความเร็วครับตัวนี้ผมลองขับดูเนี่ยเหยียบไปสุดเลยนะมันจะได้แค่85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตันและไปไหนไม่ได้ละเพราะว่าเป็นโหมด Eco และขณะเดียวกันไม่สามารถจะกดได้ถ้าเราขับความเร็วสูงอยู่เกิน70ขึ้นไปเนี่ยเราไม่สามารถจะกดปุ่มนี้ได้ Eco Plus เนี่ยเราจะต้องขับที่ความเร็วต่ำๆเท่านั้นอาจจะไม่เกิน50กดได้และหลังจากนั้นเราสามารถได้เหยียบทำความเร็วขึ้นไปได้แต่จะถูกล็อกไว้ที่85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและสำหรับ ORA Good Cat นะครับหรือ New ORA Good Cat เนี่ยเขาจะมีจริงๆเขาสามารถที่จะลงรถแล้วก็ปิดประตูล็อกประตูได้เลยแต่ว่าในกรณีที่ เราไม่ได้แบบจะลงรถอะไรประมาณนั้น เราสามารถที่จะกดปุ่มดับเครื่องตรงนี้ได้ด้วย ดับไฟ ปึ๊บเรียบร้อยจบปิด แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น USB แต่เป็น Type A นะครับ เป็น Type เก่ามาให้ ก็เรียกได้ว่ายังมี Type C ทันสมัยมาอยู่อันนึงที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้น ซึ่งถือว่ามี 2 อย่างไว้ก่อนดีกว่าครับ และสำหรับ New ORA Good Cat รุ่น Pro นะหรือรุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคา 790,000 เนี่ยเขาจะปรับออปชันออกเล็กน้อยก็คือ จะเหลือแค่ตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลน ที่เหลือเนี่ยจะไม่มีเช่น blind spot ไม่มีเตือนนอกเลนพร้อมดึงกลับไม่มีแล้วก็ที่เหลืออื่นๆยังมีอยู่นะครับ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันยังมีให้อยู่นะ ก็คือตัดออกไม่เยอะหรอกถามว่าคนที่ไม่ได้จำเป็นระบบพวกนี้เลยเนี่ยซื้อตัวเริ่มต้นก็คุ้มแล้วครับ เพราะทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะไม่แตกต่างครับ และอีกอย่างหนึ่งผมเนี่ยใช้ตัว Ultra 500 อยู่ ผมก็บอกเลยครับไอ้ระบบที่มันช่วยเหลือต่างๆ ผมปิดเกือบหมดแล้วผมเหลือแค่เตือนชนด้านหน้า แล้วก็ blind spot แล้วก็เบรกด้านหลัง เปิดแค่เตือนไม่เบรกเอง เพราะว่าบางทีจังหวะมันไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วส่วนระบบที่ช่วยเตือนในความเร็วต่ำเนี่ยในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าบางทีเราเจอสถานการณ์ที่แบบมีรถหรือมีอะไรที่เบี่ยงเลนเข้ามาข้างหน้าเล็กน้อยเนี่ยระบบเขาเบรกยิ่งความเร็วต่ำนะเขาเบรกสนิทเลยครับเบรกหัวทิ่มเลยครับเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องปิดฮะแต่ว่าการเตือนชนด้านหน้าต่างๆควรเปิดไว้ครับปลอดภัยไว้ก่อน และนี่ก็คือในรุ่น GT นะครับข้างนอกเนี่ยคันนี้เป็นสีดำแล้วก็มี trim กระจกข้างต่างๆเป็นสีเหลืองจากเดิมที่เป็นสีแดงนะข้างในก็เช่นเดียวกันครับเป็นดำแล้วก็เป็น trim สีเหลืองตกแต่งด้วยสีเหลือง ซึ่งใคร มีตัวสีแดงครอบครองอยู่ก็เป็น rare item แล้วนะครับหายากตัวนี้มีความพิเศษเพิ่มมาเล็กน้อยคือ ตรงปุ่มด้านนี้ครับ เขากลายเป็นปุ่มสำหรับ เปิดเขาเรียกอะไรเปิดท้ายไฟฟ้าไปแล้วเพราะมีท้ายไฟฟ้าอยู่ตัวนี้นะ ระบบการขับขี่ที่เขาเพิ่มมาอีกหนึ่งโหมด นั่นก็คือโหมด Individual นี่ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะแยกตั้งได้ทั้งน้ำหนักพวงมาลัยทั้งการหน่วงคืนความเร็ว Individual เนี่ยเหมือนรวมไว้ว่าโอเคกดอันนี้ปุ๊บผมตั้งกลุ่มนี้ไว้แล้ว จบใช้งานง่ายขึ้น สิ่งที่เพิ่มมานอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนน้ำหนักพวงมาลัยอะไรต่างๆก็แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะมาปรับความละเอียดของนี่ครับนี่เลยครับนี่เลย ความเข้มของการนำพลังงานกลับมาใช้ ก็คือการ regen เนี่ยสามารถจะปรับให้มันละเอียดเข้าไปได้อีก ความไวของแป้นคันเร่งก็คือการตอบสนองคันเร่งคือแตะปุ๊บพุ่งปั๊บพุ่งมากพุ่งน้อย มาปรับละเอียดตรงนี้แล้วแต่ความชอบบางคนชอบแบบหน่วงๆหน่อยเพราะว่าขี้เกียจเกร็งเท้าเยอะ หรือบางคนชอบความกระฉับกระเฉงก็ปรับบวกเลยตึงเปี้ยเลย แตะปุ๊บมาปั๊บ ปรับได้ละเอียดขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็คีย์จำกัดความเร็ว อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการ ตั้งความเร็วสูงความเร็วต่ำอะไรลักษณะนี้เนี่ยเห็นไหม ความเร็วสูงๆเขาก็อยู่ที่150ใช่ไหมอันนี้ก็เลื่อนลงมาได้อีกไง ตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยโห ความไวสุดๆสมมุติตั้ง85ได้เลยโอ้โหนี่ อันนี้ก็เป็นการ regen ตั้งไว้ได้อีกโอ้เยี่ยมจริงๆนี่คือเป็นโหมดที่เพิ่มมา อีก1โหมดเป็น6โหมดนะครับสำหรับในรุ่น GT เท่านั้นนะ
It's
นี่คือหัวปลั๊กที่มาเป็นปลั๊กไฟจ่ายนะครับ V2L ตัวนี้นี่ต้องซื้อเพิ่มถูกไหม
แต่ยังไม่มีขายนะ
<laughs> จริงแต่ยังไม่มีขายนะแต่ซื้อเพิ่มได้แต่จริงๆข้างนอกเขาก็คงมีขายแหละแต่นี้เป็นตาออร่าเลยนะแล้วก็นี่ก็คือใช้ทั้งตู้แอมครับตู้แอมของกีตาร์ แล้วก็มีเป็นคีย์บอร์ดน้อยๆนะครับแล้วก็มีพัดลมนี่แล้วก็ไปถึง แคมป์รถคันนู้นเลยนี่อู้เยอะจังมีพัดลมอีกเหรอ มีพัดลมอีกนี่ มีพัดลมจ้อยอีก 2-3 ตัว ต่อไปนู่นมาถึงนี่กาต้มน้ำอันนี้ cooler เฮ้ย มันจ่ายไฟได้ค่อนข้างเยอะนะเอาจริงนะจริงๆอ่ะเราคงไม่ได้ใช้ไฟเยอะจริงจังขนาดนี้ในแต่ละครั้งที่เราออกทริปเต็นท์ขนาดนั้นหรอกแต่เขาโชว์ให้ดูว่านี่ ฉันจ่ายได้ขนาดนี้เลยจ่ายไฟข้างนอก 3,300 วัตต์ก็คือเป็น V2L แล้วเขาก็เลยเอาเต็นท์มากางนี่เอาเต็นท์มากาง ผมก็คิดว่าอยากซื้อเต็นท์มากางกันนะแล้วก็จ่ายไฟครับเนี่ยมีปลั๊กพ่วงออกมาจากตัวชาร์จมีพัดลมใช้ได้หมดเลยนะ ก็สำหรับใครที่กำลังเล็งนะครับเจ้า New ORA Good Cat รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นประกอบไทยตอนนี้นี่ครับราคาคุ้มค่ามากนะครับสำหรับในรุ่น Pro เนี่ยบางทีจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะได้คุ้มมากเดิมในวิ่งได้แค่400ตอนนี้วิ่งได้ตั้ง480กิโลต่อการชาร์จครับส่วนในรุ่น Ultra เนี่ยเคยวิ่งได้500ก็จริงตอนนี้เหลือ480แต่อย่าลืมว่าราคาก็จะต่ำลงมาเป็นเจ้าของง่ายขึ้นครับและในรุ่น GT นะขับสนุกขับมันแรงแน่ๆครับซึ่งในทริปนี้ผมยังไม่ได้ลองแต่เชื่อว่ามันต้องแรงขึ้นกว่าในรุ่น Ultra กับ Pro แน่ๆกับราคาเพียง 1,99,000 บาท ส่วนในรุ่น Pro เนี่ยเริ่มต้นที่ 799,000 บาท และรุ่น Ultra เนี่ย 899,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจจัดไปเลยครับฝากติดตามครับฝากกดไลค์ในทุกช่องทางของเช็คราคา .com สำหรับวันนี้สวัสดีครับ